ก็อ๋อมาอยู่ที่นี่นะมาบวชแก้บนก็ สิบกว่าวันได้
นี่ไม่อยากคุยพี่มาบวชเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
ลูกศิษย์หลวงพี่ต้น
เหรอ
มึงบวชนี่มึงได้อะไรบ้างกูถามจริง
ก็ได้เยอะได้เยอะอยู่เออ
ได้เยอะเลยเหรอเอาถามง่ายๆเลย
อ่ะ
เวลาพระฉันข้าวเนี่ยพระกินข้าวเนี่ยเรียกอะไร
ก็ก็ฉันเลยมึงพูดอยู่พระฉัน
อ๋อเหรอ แล้วพระอาบน้ำเนี่ยเรียกอะไร
เขาเรียกว่าสงน้ำเออสงน้ำอาบน้ำถ้าผมก็เรียกว่าอาพาธสิ
เหรอ และพระพระป่วยพระป่วยเรียกอะไร ทำไมไม่เรียกหมอ ที่ไผ่หลวงพี่ต้นถึงตายไงทำไมไม่เรียกหมอ
เขาเรียกอาพาธ
เหรอ
หมอก็เรียกมารักษา
เออแกไปก็คิดถึงแกเนาะ
เออเขาเป็นคนดีหลวงพี่เนี่ยเมื่อคืนมาเข้าฝันก่อนจะมาจะมาเผานะเขาบอกว่าอยู่ที่วัดนี้มีคนดูแลเขาเยอะมีมีเพื่อนเยอะเขาก็ไปอยู่ที่นู่นเขาอยู่องค์เดียวนี่เขาบอกอยากได้เบลมาอยู่เป็นเพื่อน
เออ เนาะ เออ
เขาบอกกูเลยบอกจะส่งไปให้
พอดีงานกูเยอะ
ไม่ว่างเหรอ
ไปไม่ได้คืนนี้มึงก็เรียกหลวงพี่มาเข้าฝันอีกรอบเลย
ทำไมอ่ะ
บอกหลวงพ่อก็คิดถึง
ที่หายหลวงพ่อก็อยู่อีกนาน
หลวงพ่อเพิ่มมาก็คิดถึงหลวงพ่อ
เออ มึงมีเลวนะ
ไปเลยตามไปด่ากันเลยเลยเออ
ถึงไหนแล้วเราเนี่ย
ถึงอยุธยาเนี่ย
ชีวิตในวันเกิดมาอยู่กับแม่ดาวเพชร
อ่า
มีแม่เลี้ยงดูฉันนี่แต่ผู้เป็นพ่อไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน
เออ
ไม่รู้ว่าพ่อชื่ออะไรอยู่ที่ไหนแล้วเป็นใครกันแน่
จะไปเครียดทำไมล่ะเพื่อนอย่างน้อยเราไม่มีพ่อแต่เราก็ยังมีแม่เลี้ยงดูอยู่
ก็อยากจะคนอื่นเขามีพ่อแม่กันหมดฉันก็ต้องมีแต่ว่าฉันอยากรู้ว่าพ่อฉันยังจะอยู่หรือว่าตายไปแล้วฉันก็อยากรู้
มันไม่เป็นไรหรอกนะเพื่อน
นี่แต่เรื่องที่เครียดที่สุดนะ
เรื่องอะไร
เรื่องชบาเลย
ทำไมสบายทำไม
เด็กข้างบ้านชบาเป็นเด็กที่ดื้อรั้นและโตเป็นสาวนะมาหาทุกวันเลยดีที่ไหนหรอ
หามึงเหรอ
เอออีกคนนึงอ่ะแฟนมึงอ่ะ
หากูว่าเอาสบาย
ถ้าชบามาหามึงก็ดี
ดีละ
กูเปิดทางให้
เปิดทางเลยเพื่อน
สวยหรือยังเนี่ย
ยังไม่อยากมีเลยตอนนี้
ดีแล้ว
ก็ตื่นเต้นเลยสิ
วันนี้นะเอาให้เต็มที่ไปเลยมีอะไรก็บอกไปเลย
เอาแบบที่เราซ้อมกันมาเลยนะพี่นะดูสัญญาณนะ ไปนะ
เป็นของใครดูเอานะ ของใคร
เดี๋ยวจะได้เดินไปก่อนนะ ขอบคุณนายสักครู่นะครับ
คนดูก็เยอะเนาะแปลกว่ะ
ทำไมอ่ะ
รางวัลไม่มีเลย
ยังยังไม่ถึง ขอบคุณครับ
นั่งทำใจอยู่ไง ไม่ค่อยกระชุ่มกระชวยนะหัวหน้าอากาศก็ร้อน
นะ
ใช
อ่ะ
่
มันแบบมันแน่นอะมันไม่กระชุ่มกระชวยอ่ะ
ทำไมทำไม
งานช่วย
เฮ้ย มาด้วยใจอ่ะ
กูมาด้วยความเต็มใจอย่ามาพูดอย่างนี้นะกูไม่ใช่คนเห็นแก่เงิน
เออ
เอายังเอายังเอายัง
ไม่เอาแล้ว
หนึ่งสองสาม
พูดอะไรพูดเลย เฮ้ย ชบาช้อนเลย
โอ้ยบ้า ไม่จับไม่ขยงมือเลย
เดี๋ยว
พี่จับพี่
มึง
อะไรเนี่ย
จะพักเดี๋ยวเดี๋ยวบอก เดี๋ยวใครเรียกมึง
ไปแล้ว ไหนไหน
เดี๋ยวปล่อยก่อน
อ๋อครับ
ไปแล้วไปไหน
เดี๋ยวนะก่อน
ไม่
อ๋อครับ
จะปาดิ
จับนี่จับหน่อยไม่ได้เลยนะ
มีผู้หญิงอะไรเนี่ย มาหาพี่เนี่ยไปรอหน้าบ้านก็ได้
แหมชบาก็มาหาพี่แบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว
ก็ใช่ ชบามาทุกวันชบาโตเป็นสาวแล้วจะเข้ามาแบบนี้มันไม่ไม่ดีไม่งามคนอื่นพาไปเห็นเข้าเนี่ยเขาจะว่าชบาไม่ดีได้
แหม พี่กลางวันก็
โดนโดนโดน
ไป
ยังไง
ก็วันนี้นะที่ชบามาหาพี่ใช่ไหมชบานะมีเรื่องอยู่ภายในใจนะมันเก็บมานานแล้วมันอัดอั้นมากอยากจะบอกให้พี่รู้นะแต่ก็ไม่กล้าบอกอะจ้าไม่กล้าบอกใครเลยก็เลยตั้งใจจะมาบอกพี่ด้วย
มีเรื่อง เอาพี่ปรึกษาได้ว่างั้นเถอะ
ใช่แล้ว
นี่มีเรื่องอะไรนะถ้าพี่ช่วยได้ ก็จะช่วย
จ้ะ
นะ
เอ่อคือว่าชบานะแอบรักผู้ชายคนนึงนะจ้าในหมู่บ้านเรานี่แหละอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้เลย
อยู่แถวนี้ด้วย
ใช่
เฮ้ย ว่ามึงมีความหวังแล้วไง
กูว่า
อ่ะอาจจะเข้าทางมึงก็ได้
อ๋อ
เพราะกูเนี่ยไม่ไม่อยากมีเมียตอนนี้นะ
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเหรอ
ยังยังอยากบวชให้แม่ก่อน
ว้าวแต่แล้วแต่แล้ว ไม่ตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชบาขอถามก่อนได้ไหมอะแล้วชบาเนี่ยเป็นสาวแล้วเนี่ยมีผัวได้ยังอะ
ทำไม
โอ้ยไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่ทันอะไรฉันเพิ่งโตเป็นสาวเพิ่งสิบแปดเองเนี่ย
เออ
ไม่มีอะไร
ก็ ก็อายุอานามไม่ต้องเหมาะสมที่จะมีครอบครัวได้แล้ว
จ้า
แล้วทำไมฮะ
คือว่าชบานะจะบอกอะแต่ชบาไม่กล้าชบาลองก้อยเอาได้ไหมเล่า
เอางี้ถ้าเขาอยู่แถวนี้บริเวณนี้ชบาชี้ให้พี่ดูก็ได้
ได้เลยจ้ะ
ถ้ารู้ว่าเป็นใครพี่จะเป็นพ่อสื่อ
จ้ะ
บอกความรักให้
เลือกให้ดีเลือกให้ดีคนเราจะมีครอบครัวจะมีผัวแล้วเราต้องตัดสินใจให้ดี
ผู้ชายมีเยอะแยะ
ใช่
แนะนำหน่อย
มองดีๆมองอ่ะผัวดีๆมีเยอะแยะไปอย่าไปเอาเลยผัวจังไรอ่ะ
น้องทำไมอะพี่
มันไม่ดีหรอกเนาะมันไม่ดี
อ๋อ
เลือกให้ดี
เลือกให้ดี
คนดีๆมีเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชบาเลือกเลยนะ
เออ
เออ
ชบาเลือกเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเลือกจากมีผ้าเลยจ้ะมีผ้า
ไหนอ่ะ
ไม่ไม่
สายเสกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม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 ่
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ผ่านโอ้ยสมานนี่นี่เยอะไม่ไหว
ไม่บอกไม่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
สมานอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ทำไม
ไม่ไหวแค่เขาตีระนาดหน้าเขาอยู่เนี่ย
ปวดหัวเหรอ
เขาจะคิวจะกิน
เดี๋ยวจะมาชี้เลยนะไล่มาเลยนะ
ทีนี้ อ่า ตรงไหนวะเนี่ย
ไหนไหน
ตอนไล่ไล่มาไล่มา
ข้าจะคุณบ้างเหรอ
โอ้โห
จะบ้าเหรอ
เจ้าของวัดเลยนะ
อ้าวสบาย
ถึงไหนแล้ว นี่เลยมาแล้วเว้ย นั่นไง ไอ้มึงมึงชื่ออะไรนะไอ้ลุงเพชร
กูเหรอ
เออ
ชื่อกู
เออลืมถามชื่อเลย
ไอ้เหี้ย
ขึ้นอะไรเข้ามึงแล้วนั่นไงนี่ ชี้ศพที่มานี่แสดงว่าชอบไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
หล่อน
จะมา น่าเกลียดนะ ไม่เอานี่เราเหมือนพี่เหมือนน้องกันพี่ไม่คิดกับชาวบ้านแบบนั้น เป็นอะไร
ไม่รู้
จะมาอย่าเล่นแบบนี้นะ
แหม
นี่
ก็จะมานะ
สมมติ ชาวบ้านต่อไป
จะมาแล้วพี่ไพวันน่ะดูสิ
ชาวบ้าน
คนอะไรก็ไม่รู้ จะมองซ้ายก็รอ จะมอง
ร้อนนะชาวบ้าน
ก็รอ จะมองหน้าจะมองหลังจะมองซ้ายจะมองขวาคนอะไรก็ไม่รู้มันล้อละล้อละล้อละ
กูจะคอยดูลูกมึง คอยดูลูกมึง
ดีดี
ไม่รักสบายเลยเหรอ
พี่ไม่ชอบชาวบ้าน อย่ามา โอ้โห มีแต่ขี้ใครเนี่ย
หล่อ หล่อหล่อ
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยนี่มึงแตะอะไรเนี่ย
หล่อ เธอ หล่อ
สาธุสาธุ โอ้โหเนี่ยพี่เขามองอยู่เนี่ยไม่เอาเล่นมันไม่ดี ชาวบ้าน อย่า เขาเก็บกดอะไรมาวะ ชาวบ้าน อย่าเล่นแบบนี้นะ
ปล่อยเอาไว้หน้าดู
ชาวบ้าน แหม
หล่อ
แล้วร้อนที่เตะขาพับเลยนะ
ใจ
เฮ้ยสบายเฮ้ยชาวบ้านปล่อยชาวบ้านไป
โสดน่าเสียดายจะปล่อยไปทำไม
ปล่อยลูกเลย
คนหล่อนะคนหล่อ
ไม่ชอบเฮ้ย
หล่อแค่
กูไม่เอาเนี่ย
อยากได้ไว้เป็นเพื่อนกัน
ชาวบ้าน
ออก
พี่ไม่ชอบนะ
คนหล่อ
บอกให้รีบกลับไป
หล่อหล่อ
ชาวบ้าน
หล่อ ร้อง
กลับไป ไม่ต้องไหนวะ มา โคตรรอโคตรรอ โอ้โห แหมตบมันต้องแผลลงไปนั่นด้วย
วัว
โอ้ยพ่นมือด้วย
วัวเตะเหอะ
เฮ้ยผู้หญิงเตะได้ยังไง
หายมือเอาไม่อยู่แล้ว นั่นแน่
หล่อจัง
ยังไม่หยุดอีก
หล่อจริง
มา
ถูกใจ
ไม่เล่นเลย
จะบอก
สมมติ เอาไว้
ว่า ที่ว่า
สมมติ
ใจวายวะ
แหม ลวกเดี๋ยวลวกเนี่ย
หน้ายืน
เฮ้ยมึงช่วยอะไร อุ้ย จับลงโอ้โห ไม่เล่นนะ
หน้าจะดีอะไรไม่เอาโอเค
เฮ้ยไป ไม่ชอบ อะไรเนี่ย เออ เออ เออเหรอเออเหรอ เออเหรอ
เล่นตัวนะใช่ไหม
กูไปจับโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ใครใครเล่นตัว มันไม่ได้เล่นตัวเราแต่มันเล่นนม
แล้วเข้ามาไม่ดูเลยผัก
เสียหายหมดแล้วเนี่ย
โดนอะไร
น้ำน้ำเพชรน้ำเพชรรับรางวัล
อืม หยุดก่อน
วันเกิดมึงเหรอ
ใคร
มึงอะ
อ้าว หมายไม่พูดอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยววันเกิดพร้อมหลวงพี่เลยไง เออเดี๋ยวก็ไปพร้อมกันกับมึงไง
กูโวยวาย
นี่มึงเห็นมึงไม่ติดสมมติโอ๊ยพันธวาต่อไปไง
อีแป๊บเรามันกลับไปเลย
เล่นตัวใช่ไหม
ทำไม พี่ไม่เล่นนะ
อย่างนี้เห็นทีจะไม่ได้ผล ต้องเล่นของกันละ
สบา ไม่ดีไม่งาม มันเรียกใครวะเนี่ย
โอ้
สมมติ เอากลับไป
เมตตา มหา นิยม
หมายจะรอดปีนี้ไม่ได้พวกเรา หัวหน้าเริ่ม
จะเป่าพี่ยา พ่อหาตาคง
เล้าหรืออย่างนี้นะ
ไม่เคยเป่ากันเลยเนี่ย
ให้ลงที่ลม รัก
ลูกจะบ้าติดหรือเปล่าวะเนี่ย กูก็ต้องพาไปเช็คทุกวันทุกวัน เฮ้ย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 ดูอะไรเฮ้ยดูอะไรเนี่ย
กูรู้
ดูอะไร
กูรู้กูเห็น
รู้รู้อะไร
แอบหนีเมียไปเที่ยวเกาหลี
ตัวไอ้ที่พาย ก็ถีจะพ่อเขาดิใครเปล่าใคร
กูออกแล้ว
ใครอ่ะ
ยังไงเบลเอง
รู้อะไร ผมไม่รู้หรอ
ไม่รู้คนบ้า
อ๋อคุณบ้า
ไม่รู้
สบ้านี่มึงเห็นไหมเนี่ย ไม่เล่นนะ
ที่อ่อน
มันต้องเป่าเลย
พี่
สบ้า
เดี๋ยวรับรางวัลด้วย ก็จะส่งรักน้องแน่ เจ็บใจรักที่เธอ ใจเจ็บ
ไอ้ที่อะไร
เอาที่ไร
ไม่เล่น
ก็ไปเจอเธอ
ไม่ต้องรู้เลย
เอาหัวก็ที่ก็เมื่อหนัก
ปล่อย
เอาละที่ที่เสียง
จะมา
พ่อจะเสือพ่อ
เฮ้ยจะมาอะไรอ่ะ ตบโชว์ลูกเลย เป็นไง สมควรไหม เดี๋ยวที่เกดูไม่มีอะไรกัน น้องเป็นผู้หญิงเช่นไร จงออกไปให้พ้น มึงหิ้วใจเลย หาย
ไม่ใช่ลูกกูอ่ะ
หลานหลานหลาน เพราะพี่ ไม่อยากจะสน อย่ามารอดน ลวนลาม
เออ
น้องเกิดมาเป็นผู้หญิง เที่ยวมาวิ่ง หาชาย เป็นหญิงต้องมีความอาย แหม ร้อนๆไม่ไหวแล้วนะมาเกี่ยวผู้ชาย เขาห้าม กำลังเป็นสาว รุ่นกระตอก ประเดี๋ยวอกดอกใครจะดาม ทุเรศ ไม่อยากดูเลย กินนมบูดดีกว่า ดูสีเข้าไป
พวกผู้ชายเจ้าชู้ใครเขาก็รู้มันเป็นแถว
จะมา
นี่พี่เป็นชายหรือ
เฮ้ย พูดจาไม่เถอะ
ไม่เอา วันนี้ผู้หญิง
จะมา
ที่รักของ
ไอ้ลูกเพชร
เขา
ไอ้นี่มึงจัดการเลย
จะไม่อา
ห้ามไป
ไม่เตือนจะขอเตือนขอชา น้องมาที่ชิมพี่ยา มัวเชื่อ จะได้เป็นที่เคยสอน
ไม่ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วเปลี่ยนตอนน้องเลยไม่ทันแล้ว สบายสบายเยอะปล่อย สบายปล่อยปล่อยปล่อย ไม่ทัน สบาย อย่าเล่นแบบนี้นะ สบายให้ดูให้ด้วย แหมปาก สบาย สบายอย่า สบาย สบาย อย่า แหม สบาย อย่าอย่าทำอย่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มึง มึงมึงไม่ดูเลย กูกูเอง
เอาบิ๊กเองเหรอ บิ๊กเหรอ
ทำไมอ่ะ
แล้วมึงทำตาหวานให้กูทำไมอ่ะ
ดูไปดูแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ทำไมกู
ไม่เป็นไรหรอกอยู่บ้านเดียวกันบิ๊ก
ไอ้เบล ตามสบายไปแล้ว ใส่เกงให้ดีด้วย โอ้ย
แล้วมึงนี่เร็วมากเลยนะ
เบล